สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรีวิวของทางร้านTUM Auto Shop นะคะ วันนี้เราพามาชมชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน Mu-X 2022 นะคะ สวยๆเลยนะคะ เป็นรถสีเทานะคะ ชุดแต่งทั้งหมดรอบคันนะคะ จะมีทั้งหมด 7 ชิ้นค่ะ จะมีสเกิร์ตหน้า สเกิร์ตข้าง สเกิร์ตหลัง คาดเอว สปอยเลอร์นะคะ แล้วก็จบท้ายสวยๆ ด้วยที่ครอบกระจังหน้าสีดำเงาดุๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูชิ้นงานแต่ละชิ้นกันเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นสเกิร์ตหน้านะคะ ด้านหน้าที่เราเห็นจะเป็นสีเทาตามตัวรถนะคะ ตัดสีดำค่ะ แล้วก็จะมีเพจลูกเล่นเป็นสีแดงให้นะคะ มีโลโก้คำว่าวาซูมา X ให้นะคะ เป็นงานแท้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เสริมเติมมาด้วยนะคะ ตัวครอบกระจังหน้านะคะ เป็นตัว ของวาซูมา X นะคะ สไตล์ของเขาก็จะออกแบบมาเป็นคลิปสีแดง สีน้ำเงินนะคะ มีโลโก้ Mu-X ให้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ทำให้ด้านหน้าดูรับกับชุดสเกิร์ตได้ดีเลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ นี่เพิ่มดีไซน์ให้กับตัวรถนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นด้านข้างนะคะ ตัวด้านข้างของ Wazuma X จะเป็นตัวสเกิร์ตนะคะ จะเป็นสเกิร์ตข้างสีเทาตามตัวรถนะคะ ใช้กาว 3M แท้นะคะ ยางรองสเกิร์ตแท้ในการติดตั้งนะคะ สวยๆเลยนะคะ เป็นสีรถเป็นสีเทานะคะ แล้วก็เราจะมีน้ำยา 3M นะคะ น้ำยา primer นะคะ เสริมเติมให้ชุดสเกิร์ตชิ้นงานนะคะ เพิ่มความเหนียวหนึบมากขึ้นนะคะ ตรงนี้จะเป็นสเกิร์ตด้านหลังนะคะ ตัวสเกิร์ตด้านหลังนะคะ จะเป็นแบบสไตล์ท่อใบไม้หลอกแบบนี้นะคะ จะเป็นสีเทาตามตัวรถนะคะ เป็นสไตล์ท่อใบไม้หลอกนะคะ มีคำว่าวาซูมา X ให้นะคะ เว้าเซนเซอร์นะคะ จุดทุกจุดนะคะ ไม่มีผลต่อการขับเคลื่อนนะคะ เดี๋ยวให้ดูงานใกล้ๆนะคะ ก็จะออกงานมาเป็นแบบนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นคาดเอวนะคะ ตัวคาดเอวของวาซูมา X นะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ จะเป็นสีเทาแบบนี้นะคะ มีคำว่าวาซูมา X ให้ตรงนี้นะคะ เพิ่มความสวยงามมากขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวสปอยเลอร์นะคะ สปอยเลอร์ของสไตล์วาซูมา X จะเป็นสีเทาตามตัวรถนะคะ รองรับกับบั้นท้ายได้สวยๆแบบนี้เลยค่ะ รับกันเลยนะคะ กับชุดแต่งของ Wazuma X 2022 นะคะ เป็นสีเทาแบบนี้นะคะ นี่ เป็นเราใช้ยางรองสเกิร์ตแท้กาว 3M แท้ในการติดตั้งนะคะ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นสเกิร์ตข้างอีกหนึ่งฝั่งนะคะ งานคุณภาพนะคะ งานสวยงานเนียนนะคะ ติดต่อที่ร้านTUM Auto Shop ได้เลยนะคะ ร้านเราตั้งอยู่บนถนนบางนาตราดกม.14 ค่ะ ติดถนนใหญ่เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์ 0838947603 ค่ะ แล้วก็ 65991 นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจ Facebook แล้วก็ทางช่อง YouTube ของทางร้านTUM Auto Shop ด้วยนะคะ ขอบคุณนอกสถานที่นะคะ วันนี้สำหรับศูนย์อีซูซุบางปลานะคะ ขอบคุณลูกค้ามากๆค่ะ สวัสดีค่ะ